ผมเอลำมปานะครับวันนี้จะพามาชมนะครับหลวงปู่บุญวัดการบางแก้วพิมพ์ซุ้มเว้าเนื้อว่านจินดามณีนะครับสาเหตุที่เรียกว่าซุ้มเว้านะครับตรงเส้นซุ้มฝั่งนี้ครับจะเว้าเข้ามาทั้งสองฝั่งโดยฝั่งนี้นะครับจะเว้าเข้ามาเยอะทําให้มีเนื้อที่ตรงนี้ครับกว้างเยอะกว่าฝั่งขวามือเราฝั่งขวามือเราจะเว้ามาแล้วมีพื้นที่นิดเดียวครับแต่ฝั่งซ้าย olo, ะจ <ห languages. S 2> ะเว้าเข้ามาเยอะนี่เขาเลยเรียกว่าพิมพ์ซุ้มเว้านะครับขาซ้ายจะทับขาขวานะครับนะครับ ถ้าองค์ที่กดติดชัดๆนะครับจะมีลักษณะเป็นสันเป็นเส้นสังกติครับเส้นจะนูนขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปตรงกลางอกนะครับเสียนนะครับของพระกลมๆมนๆนะครับเหมือนวงลีเขาเรียกว่าเป็นเกตลักษณะเกตบวตูมนะครับนูนขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็จะเป็นเกตแหลมยาววิ่งขมขมขึ้นไปครับเป็นลักษณะเป็นว่านเป็นตอกนะครับเห็นไหมขาวๆตอกเสียนไม้ธรรมชาติบนสารครับเห็นไหมครับเม็ดตอกไม้พวกนี้ต้องมีนะครับนะว่านพวกนี้ต้อง ต้องปึกปักเลยครับนะแกว่านดำแกว่านออกน้ำตาลนะครับนะตรงนี้พิมพ์นะครับนะจะเป็นลักษณะกดพิมพ์หน้าเดียวครับนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอูมปั้นดินเป็นก้อนแล้วก็กดลงในแม่พิมพ์เห็นไหมครับเป็นขอบ2ชั้นจะเป็นลักษณะเนื้อปลิ้นออกมาอย่างนี้ปลิ้นออกเป็นสันใหญ่ๆด้านข้างด้านหลังก็รอยกดรอยทับนะครับเห็นไหมครับเนื้อผงจินดามนีออกแก่ดำๆนะครับมีมวลสารเป็นผงน้ําตาลแก่ว่านๆหน่อยนะครับใครมีสวยๆนะครับก็ยินดีรับเช่านะครับหลายๆหมื่นถึงหลักแสน